พระคริสตองค์ ผู้ทรงไถ่บาปชาวเราทั้งหลาย ให้เรารอดพ้นจากทางความตาย ความผิดสลายกลับกลายเป็นชีวิตใหม่ พระองค์ทุกทน มอบตนบนกางเขนแห่งพระราชัย แบบอย่างพระองค์ที่ทรงให้ไว้นั้นคือความหมายของชีวิตคริสตชน กางเขนคือความรอดของวิญญาณ ลูกจะพบผ่านต้องผ่านชีวิตทุกทน ทางแห่งกางเขนนำสู่สวรรค์เบื้องบน ต้องผจญสู้ทนสิ่งร้ายนานา ลูกขอติดตาม ด้วยความร้อนรนเปี่ยมล้นวิญญาณ ขอเพียงพระองค์โปรดทรงเมตตา ให้ชีวิตภายหน้าลูกได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกันตามโครงการพัฒนาจิตใจผู้ต้องขังโดยใช้หลักศาสนาผ่านสื่อวิดีทัศน์และระบบการประชุมทางไกลในยุค New Normal จัดทำโดยฝ่ายสังคมอัครสังฆมณฑลกรุงเทพและองค์กรเครือข่าย โดยในวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณพ่อ ซิสเตอร์ และอาสาสมัครมาทำกิจกรรมร่วมกันค่ะ
สำหรับเดือนมีนาที่จะมาถึงนี้เราก็จะก้าวเข้าสู่เทศกาลมหาพรตแล้วนะคะสำหรับเทศกาลมหาพรตเมื่อพูดถึงซิสเตอร์อุไรวันน้องชานนท์และคุณพ่อเอสกาคิดถึงอะไรคะเชิญซิสเตอร์อุไรวันค่ะ
สำหรับซิสเตอร์นะคะก็จะคิดถึงบทปฐมกาลบทที่3ข้อ19นะคะคิดถึงการที่เรามาจากดินแล้วก็ต้องกลับกลายเป็นฝุ่นดินนะคะก็ทำให้คิดถึงว่าเราเองเนี่ยต้องเป็นทุกข์ถึงบาปกลับใจแต่ก็ยังคงมีพระเมตตาของพระเจ้าที่รอเราอยู่นะคะ
โอเคค่ะสำหรับน้องชานนท์ล่ะคะ
สำหรับผมนะครับคิดถึงสีม่วงครับเพราะเป็นสัญลักษณ์ของเทศกาลมหาพรตนะครับนึกถึงการถ่อมตนการกลับใจครับ
ค่ะเราก็จะเห็นคุณพ่อใส่อาภรณ์สีม่วงใช่ไหมคะและสำหรับคุณพ่อเอสกาค่ะ
สำหรับผม นอกจากการสวดภาวนาหรือช่วยเหลือคนอื่น ผมที่เม็กซิโกเรามีอาหารพิเศษด้วยสำหรับเทศกาลนี้ที่จะ อดอาหารเนื้อไก่ต้องกินแค่ถั่วซึ่งผมคิดถึงอาหารของเทศกาลนี้ครับ
เทศกาลนี้ใช่ไหมคะ ค่ะนอกจากพวกเราแล้วนะคะซิสเตอร์และก็น้องชานนท์นะคะได้มีโอกาสไปสัมภาษณ์บรรดาคริสตชนนะคะตั้งแต่ผู้ใหญ่จนถึงน้องๆเยาวชนนะคะว่าเมื่อพูดถึงเทศกาลมหาพรตพวกเขาคิดถึงอะไรเราไปชมคลิปกันเลยค่ะ
มหาพรต นึกถึงความรักของพระเยซูเจ้า ที่มีต่อเราทุกคน โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนแบบผม แม้บางครั้งจะทำผิด พระองค์ก็ยัง รักและให้อภัยเสมอ ผมจะตั้งใจเป็นเด็กดีเพื่อพระองค์ครับ
เมื่อนึกถึงเทศกาลมหาพรต เราจะนึกถึงการสวดมนต์ภาวนา การพลีกรรม การพลีกรรมในที่นี้ก็หมายถึงว่าเราต้องรู้จักที่จะอดออม เผื่อแผ่สิ่งที่เรามี นำไปแจกจ่ายให้กับคนอื่น เพื่อช่วยเหลือคนอื่น และเสียสละตัวเองให้มากยิ่งขึ้นค่ะ
หนูนึกถึง พระมหาทรมานของพระเยซูเจ้าบนไม้กางเขนค่ะ เพราะว่าทำให้หนูรู้สึกถึงการมีส่วนร่วม ในความเจ็บปวดของพระเยซูเจ้าไปพร้อมกับพระองค์ค่ะ และในเทศกาลนี้หนูก็ได้มีการทำพลีกรรมโดยการลดละเลิกทำในสิ่งที่ตัวหนูเองชอบทำด้วยค่ะ
มหาพจน์นึกถึงจำศีลอดอาหารก็คือการเดินลูกการพลีกรรมหรือการสวดภาวนา อะไรที่เราละเลยได้เราก็ละเลยแล้วเราก็เอาเงินที่เราวันนี้เราใช้เงินเยอะ แล้วก็ลดลงไป เพื่ออดออมไว้ให้กับคนที่ผู้ด้อยโอกาส
ค่ะ ถ้าพูดถึงเทศกาลมหาพรตและนึกถึงอะไร ก็จะนึกถึงกระปุกมหาพรตที่ได้รับแจกจากทางวัดค่ะ ก็จะทำให้เรารู้จักอดออม และก็แบ่งปันให้กับผู้อื่นค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะกับคำตอบที่เราได้ยินซิสเตอร์ก็อยากเชิญชวนพวกเรานะคะ ได้เงียบสักครู่หนึ่งเพื่อนึกถึงเทศกาลมหาพรตว่าเราคิดถึงอะไรพร้อมกับแบ่งปันกับเพื่อนที่อยู่ข้างๆเราค่ะ
ต่อไปเรามาทำความรู้จักกับความหมายที่แท้จริงของเทศกาลมหาพรตกันค่ะ โดยคุณพ่ออเล็กจะเป็นผู้ให้ความหมายของเทศกาลมหาพรตและให้ข้อคิดกับพวกเราค่ะ
ความหมายของเทศกาลมหาพรต ถ้าเราทุกคนอยากจะเข้าใจความหมายของเทศกาลนี้นะครับ เราต้องรู้จักเทศกาลต่างๆในพระศาสนาจักรของเรา ในพระศาสนาจักรของเรานะครับ นอกจากเทศกาลธรรมดานะครับ เรามีเทศกาลอีก4เทศกาลนะครับ เทศกาลหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเทศกาลที่ช่วยเราให้เตรียมความพร้อมเพื่อจะได้ต้อนรับพระเยซูเจ้าที่จะเกิดในโลกที่เราอยู่ เทศกาลที่สองนะครับ เทศกาลคริสต์มาสที่เราฉลอง วันคริสต์มาสวันเกิดของพระเจ้า แล้วก็มีเทศกาลปัสกาซึ่งเป็นเทศกาลที่เราระลึกถึงการกลับคืนชีพของพระเยซูเจ้าเป็นการฉลองใหญ่ของเรา แต่ก่อนที่จะถึงเทศกาลปัสกานะครับ เรามีเทศกาลที่เรียกว่าเทศกาลมหาพรตนั่นแหละเทศกาลของเราในวันนี้นะครับ ความหมายของเทศกาลนี้คืออะไร ในภาษาอังกฤษเราใช้ว่า คำว่า Lenten season นะครับ แต่ในภาษาโบราณภาษาละตินเราใช้คำว่า quadrigesima ซึ่งแปลว่า40วันธรรมดาโดยที่ไม่ได้นับวันอาทิตย์ หมายความว่าเทศกาลมหาพรตนะครับเป็นช่วงเวลา40วันนะครับตั้งแต่วันแรกถึงวันสุดท้าย แล้วก็มันเป็นความหมายด้วยเพราะว่าในพันธสัญญาเดิมนะครับ เราคิดถึงประชาชนนะครับที่เดินทาง40ปีนะครับคนที่จะถึง ดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ แล้วก็มีความหมายในพระวรสารด้วยนะครับเวลาที่พระเยซูเจ้าไปขึ้นภูเขาแล้วก็อยู่40วันนะครับ ความหมายของเทศกาลมหาพรตถ้าเราอยากจะสรุปสั้นๆนะครับความหมายก็คือความรักที่แท้จริงที่พระเจ้ามีต่อเราทุกคนความรักที่แท้จริงที่พระเจ้ามีต่อเราทุกคน เวลาที่เราพูดถึงความรักปัจจุบันสับสนมากนะครับเราใช้คำว่ารักบ่อยๆแต่ความหมายลึกซึ้งของความรัก ไม่ใช่ ความหมายที่เราใช้ในชีวิตปกติมันเป็นความหมายที่มาจากพระวจนะที่มาจากพระเจ้าเพราะว่าเป็นพระเจ้าที่รักเราแท้จริงแล้วก็เทศกาลมหาพรตทำให้เราเข้าใจว่าพระเจ้าทรงรักเราได้อย่างไร แล้วก็พ่อเลือกสัญลักษณ์สี่อย่างนะครับเพื่อจะได้เข้าใจความรักที่แท้จริงที่พระเจ้ามีต่อเราทุกคน หนึ่งเท้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความตาย นะครับวันแรกที่เราเริ่มเทศกาลมหาพรตซึ่งเป็นวันพุธเราเรียกว่าวันพุธรับเท้า เป็นวันที่เราเริ่มเทศกาลมหาพรตและในพิธีนะครับมีพระสงฆ์นะครับที่ทำสัญลักษณ์บนศีรษะของทุกคนนะครับของสันทบุรุษนะครับโดยที่ใช้เท้า นี่เป็นความหมาย ของชีวิตของเราเราทุกคนต้องตายนะครับแต่ไม่ใช่แค่ความหมายของความตายเป็นความหมายของชีวิตที่แท้จริงต้องตายเพื่อจะได้มีชีวิตที่แท้จริงในพระเจ้า สัญลักษณ์ที่สองนะครับที่ทุกคนรู้จักนะครับมันเป็นไม้กางเขน ไม้กางเขนซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความทุกข์ทรมาน นะครับ และเป็นพิเศษความทุกข์ทรมานของพระเยซูเจ้าพระเยซูเจ้าไม่ได้เป็นคนบาปแต่ยอมที่จะ มีความทุกข์ทรมานแทนเรา เขาไม่ได้เป็นคนบาปแต่ เนื่องจากพระเยซูรักเราอย่างมากพร้อมที่จะได้รับความทุกข์ทรมาน โดยที่มองดูไม้กางเขนด้วย ซึ่งทรมานมากนะครับ ที่สามนะครับเป็น ทรงอย่างนะครับที่พ่อเลือกใช้พร้อมกันอาหารและพระวาจา ในช่วงเวลานี้นะครับพระศาสนาจักรของเราช่วยเราให้อดอาหาร เป็นพิเศษทุกวันศุกร์แล้วก็ในสัปดาห์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็วันพุธรับเท้าด้วยนะครับ เราต้องการอาหารเพื่อจะได้มีชีวิตในโลกนี้ถ้าเราขาดอาหารอยู่ไม่ได้แต่บางทีเรา อาจจะลืมว่า ชีวิตของเราต้องการ อาหารอีกหนึ่งอย่างก็คือพระวจา ชีวิตภายในของเราถ้าเราสนใจแค่ชีวิตภายนอก เราอยู่ เลยมีความสุขที่แท้จริงไม่ได้เราต้องการอาหารสำหรับชีวิตภายในของเราก็คือพระวาจาของพระเจ้า สัญลักษณ์สุดท้ายนะครับมันเป็นสัญลักษณ์ที่เราไม่ได้เจอในพระคัมภีร์แต่ที่โปเลือกเพื่อจะได้อธิบาย ความหมายของเทศกาลนี้นะครับรองเท้าทำไม รองเท้าเป็นสัญลักษณ์ของการเดินทางแต่เป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ยืนยันด้วยในช่วงเวลานั้น พระเจ้าไม่ได้รักเราแค่วันเดียวแค่บางเวลาพระเจ้าทรงรักเราตลอดเป็นความรักที่ยืนยันนะครับ แต่ ถ้าเทศกาลมหาโปรด เป็นเวลาที่เราระลึกถึงพระเยซูเจ้าที่รักเราแท้จริงโดยที่พร้อมที่จะตายพร้อมที่จะ รับความทุกข์ทรมานพร้อมที่จะเสียสละ และความรักที่ยืนยันในช่วงเวลาเดียวกันเทศกาลมหาโปรดเป็นโอกาสดีสำหรับเราด้วยเพื่อจะได้เรียนรู้วิธีที่เราต้องรักคนอื่นเราจะรักคนอื่นได้อย่างไรเราเห็นพระเยซูเจ้าที่รักเราแล้วก็เราต้องพยายามที่จะปฏิบัติตามแล้วก็เราจะทีหลังเราจะได้ฟังซิสเตอร์ที่จะพูดถึงการปฏิบัติในเทศกาลนี้นะครับเพื่อจะได้เราให้เราทุกคนรักคนอื่นเหมือนพระเจ้าทรงรักเราทุกคน
และนั่นก็คือความหมายของเทศกาลมหาพรต แต่ในฐานะที่เราเป็นคริสตชน เรามีแนวปฏิบัติอย่างไรในเทศกาลมหาพรตวันนี้ผู้ที่จะมาแบ่งปันคือคุณพ่อสมชาย คณะพระมหาไถ่และซิสเตอร์ยูเฟเซียค่ะ
ดีครับ วันนี้คุณพ่อขอใช้โอกาสนี้นะครับ แบ่งปันหลักการดำเนินชีวิตอย่างง่ายๆ ในช่วงเทศกาลมหาพรตแบบชาวคริสตชน ในช่วงเทศกาลมหาพรตครับ เราชาวคริสตชนมักจะมีคำว่าการกลับใจ การกลับใจนี้ไม่ใช่เพียงการที่เราเดินผิดทางและกลับมาเดินทางในที่ถูกนะครับ แต่มันหมายถึงการที่เรานั้นได้กลับมาใกล้ชิดกับพระเจ้าครับ แน่นอนครับ การใกล้ชิดกับพระเจ้าไม่ได้ขึ้นอยู่กับสภาวะทางกายครับ มันไม่ใช่เรื่องการที่เราต้องไปวัด ไม่ใช่ตัวอยู่ที่โบสถ์ แต่เรื่องของใจของเราที่สามารถใกล้ชิดกับพระเจ้าครับ ดังนั้นประการแรกครับ สิ่งที่ผมอยากจะแนะนำพี่น้อง นั่นก็คือ เราสามารถมีใจที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าได้ครับเราสามารถสวดขอโทษและขออภัยจากพระเจ้าได้โดยการภาวนาอีกทั้งเราสามารถขอพระราชทานจากพระเจ้าเพื่อให้เรานั้นเกิดการเปลี่ยนแปลงในหัวใจให้เรามีความหวังที่จะดำเนินชีวิตติดตามคำสอนของพระเจ้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องความรักความเมตตาให้เรานั้นเห็นแก่ผู้อื่นมากขึ้นประเด็นต่อมาครับเมื่อเราเห็นแก่ผู้อื่นผมก็อยากจะเสนอนะครับว่าเราสามารถมีใจใกล้ชิดผู้คนรอบข้างในช่วงเทศกาลมหาพรตครับเราชาวคริสตชนก็จะมีเรื่องการอดการเก็บการออมเงินนะครับเพื่อบริจาคให้ผู้ที่ยากจนและขัดสน แต่แน่นอนครับพี่น้องอาจจะมีทรัพย์สินไม่มากแต่พี่น้องสามารถมีใจใกล้ชิดกับผู้อื่นนั่นก็คือการมอบกำลังใจให้แก่กันและกันฟังเรื่องราวความทุกข์ความสุขความเศร้าความหวังเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันและการแบ่งเรื่องราวให้แก่กันและกันนี่เองครับที่จะทำให้พี่น้องนั้นไม่ได้ใกล้ชิดเพียงแค่ร่างกายที่เรานั้นอยู่ด้วยกัน นอนด้วยกันทำงานด้วยกัน แต่เราสามารถใกล้ชิดถึงจิตใจครับประเด็นสุดท้ายครับเราสามารถมีใจใกล้ชิดผู้จากเราไปครับมีฆราวาสท่านหนึ่งได้เล่าให้ผมฟังครับว่าทุกวันที่เขามาวัดหลังมิสซาก็สวดสายประคำสิ่งต่างๆที่เขาทำเหล่านี้เขาทำไปเพื่อเป็นตัวแทนของวิญญาณในไฟชำระและวิญญาณที่ไม่มีใครคิดถึงเขาบอกว่าเขานั้นอยากจะเป็นสื่อและตัวแทนให้ผู้คนเหล่านั้นครับแน่นอนครับการคิดถึงผู้อื่นนั้นไม่ใช่แค่คนที่มีชีวิตอยู่แต่พี่น้องยังสามารถคิดถึงผู้ที่จากเราไปแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งบุคคลที่เรารักและเราก็คิดถึงเราสามารถภาวนาให้เขาขอพระเจ้านั้นโปรดอภัยให้พวกเขาและพระเจ้านั้นรับพวกเขาขึ้นไปอยู่กับพระองค์หวังว่าพี่น้องคงจะได้หลักการปฏิบัติง่ายๆในช่วงมหาพรตนะครับซึ่งประเด็นหลักนั่นก็คือเริ่มจากที่ใจครับ ใจที่ออกจากความเห็นแก่ตัวและหันมาเห็นแก่ผู้อื่นมากขึ้นดังนั้นอย่าลืมนะครับในช่วงมหาพรตเราสามารถมีใจที่ใกล้ชิดกับพระเจ้าเราสามารถมีใจใกล้ชิดกับคนรอบข้าง และเราสามารถมีใจใกล้ชิดผู้จากเราไปครับผม
ซิสเตอร์ก็อยากจะเสนอ ข้อปฏิบัติง่ายๆ3ข้อนะคะ ข้อที่1ไม่พูด สิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับผู้อื่น ค่ะ เราอาจจะเห็นคนอื่นทำไม่ดี อยากจะพูด แต่ให้เราอดใจนะคะ ไม่พูดสิ่งที่ไม่ดีของคนอื่น ข้อ2เมื่อมีใครทำให้เราโกรธ เช่นมารีทำให้เราโกรธ เราต้องบอกกับพระเยซูเจ้าว่า ข้าแต่พระเยซูเจ้า ลูกรักมารี ข้าแต่พระเยซูเจ้า ลูกรักมารี ข้อที่3ทุกวัน ก่อนนอนขอให้พิจารณา ตลอดวันที่ผ่านมา เราทำสิ่งใดผิด อาจจะพูดไม่ดีเกี่ยวกับคนอื่น อาจจะอิจฉา อาจจะ พูดไม่พูดจาหยาบคายนะคะ ก็ขอให้เราขอโทษต่อพระเป็นเจ้า และระลึกถึงทุกสิ่งทุกอย่างที่ผ่านมาตลอดวัน ที่พระองค์ได้ทรงทำและประทานให้แก่เรา และโมทนาคุณพระองค์ ค่ะ3ข้อนี้ซิสเตอร์ขอเสนอให้เราพยายามทำตลอดเทศกาลมหาพรตนะคะ แล้วเมื่อถึงวันปัสกาที่พระเยซูเจ้ากลับเป็นขึ้นมาเราทุกคนก็จะกลับเป็นขึ้นมาพร้อมกับพระองค์และเราจะเห็นว่ามีสิ่งมหัศจรรย์มากมายเกิดขึ้นในชีวิตเรา ค่ะ
คิดว่าพี่น้องคงเข้าใจความหมายที่แท้จริงของเทศกาลมหาพรตแล้วนะคะ เราจะจบบทเรียนของวันนี้กันด้วยเพลงรอยระลึก ขอเชิญพี่น้องทุกท่านร่วมร้องเพลงรอยระลึกไปพร้อมกันและรำพึงกับบทเพลงไปพร้อมกันค่ะ
บนไม้กางเขนข้าเห็น พระองค์ ทรงพระชนเพื่อเรา ลูกทำบาปหยาบช้า มัวเมา ลูกแสนเศร้าเราใจ นี่คือรอยระลึกถึงองค์ผู้ทรงพระชนชีพวาย เพื่อชาวเรา รอดพ้นความตายอยู่ไกลพระองค์ทรงธรรม พระโลหิตท่วมท้น กายา ทรมานเหลือล้น น้ำแทนมงกุฎท่านสู้ทน จนถึงเขากันว่า นี่คือรอยระลึกถึงองค์ผู้ทรงพระชนชีพวาย เพื่อชาวเรา รอดพ้นความตายอยู่ไกลพระองค์ทรงธรรม พระคริสตองค์ ผู้ทรงไถ่บาปชาวเราทั้งหลาย ให้เรารอดพ้นจากทางความตาย ความผิดสลายกลับกลายเป็นชีวิตใหม่ พระองค์ทุกทน มอบตนบนกางเขนแห่งพระราชัย แบบอย่างพระองค์ที่ทรงให้ไว้ นั้นคือความหมายของชีวิตคริสตชน กางเขนคือความรอดของวิญญาณ ลูกจากภพผ่านต้องผ่านชีวิตทุกทน ทางแห่งกางเขนนำสู่สวรรค์เบื้องบน ต้องผจญสู้ทนสิ่งร้ายนานา ลูกขอติดตาม ด้วยความร้อนรนเปี่ยมล้นวิญญาณ ขอเพียงพระองค์โปรดทรงเมตตา ให้ชีวิตภายหน้าลูกได้อยู่ใกล้ชิดพระองค์